หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่190มอบยาเป็นของขวัญ การมองเรื่องราวต่างๆด้วยความเปิดกว้างและคิดวิเคราะห์ถึงข้อดีข้อเสียและตัดสินใจลงมือทำสิ่งต่างๆของไปเฉาถังค่อนข้างเฉียบคม พวกเขาและจี้หมินถังค้นพบว่าแม่นางกู้ผู้นี้เป็นอัจฉริยะด้านการปรุงยา ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่แทบจะในเวลาเดียวกันทั้งสองตระกูลต่างพยายามเข้าหาสาวน้อยเพราะฐานะลูกศิษย์แพทย์โอสถของนางจี้หมินถังนั้นโชคดีจึงได้สิทธิ์ในการร่วมมือกับนางไปก่อน แม่นางกู้ค่อยๆเปิดเผยความสามารถพิเศษด้านการปรุงยาของนางยาเด็กยาผงยาเม็ดยาที่แปลกใหม่และสรรพคุณสูงส่งเหล่านี้ทำให้จี้หมินถังประหลาดใจครั้งแล้วครั้งเล่า ต่อไปในอนาคตเด็กสาวผอมบางผู้นี้จะต้องเติบโตไปเป็นแพทย์โอสถใหญ่หญิงคนแรกที่มีชื่อเสียงพอๆกับแพทย์โอสถใหญ่ไปลีอย่างแน่นอน เป็นสตรีไม่ว่าอย่างไรก็ตกเรือนไปเฉาถังนั้นอิจฉาตาร้อนมานานแล้วพวกเขาคิดจะทำตามแบบแผนเดิม แต่เป็นเรื่องน่าเสียดายที่เจ้าหมิงหลินซึ่งเป็นคุณชายของตระกูลมีอายุมากกว่าเด็กหญิงตัวน้อยเกือบ2 เท่า เด็กหญิงตัวน้อยจึงไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาไปเฉาถังพยายามเฟ้นหาคนในตระกูลที่หน้าตาดีที่สุด ที่มีความโดดเด่นคู่ควรกับสาวน้อยมั่นใจว่าต้องดึงดูดความสนใจจากสาวน้อยผู้นี้ได้อย่างแน่นอน แต่ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดผลตอบรับที่ได้กลับมาดูเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ เมื่อมีสมบัติล้ำค่ามาอยู่ตรงหน้าอย่างนี้จะไม่ให้ประมุขตระกูลไปร้อนใจก็คงเป็นไปไม่ได้ เขาไม่สามารถวางท่าไม่สนใจหรือทำใจปล่อยให้สมบัติล้ำค่านี้หลุดมือไปอยู่ในตระกูลผู้อื่นได้ แค่คิดดูก็รู้ว่าตระกูลค้ายาที่ได้สมบัตินี้ไปจะกลายเป็นเหมือนเสือติดปีกถึงเพียงไหน เขามองไปที่ลูกชายทั้งสองคนที่หล่อเหลาโดดเด่นของตนเองโดยเฉพาะลูกชายคนโตที่อายุยังน้อยแต่ก็มีประกายเฉิดฉายของผู้นำตระกูลแล้ว ดังนั้นเมื่อเขาได้ยินว่าแม่นางกู้กำลังสร้างโรงงานผลิตยาในเมืองเหยียนเฉิงเขาจึงส่งลูกชายไปที่สาขาเหยียนเฉิงทันทีด้วยหวังว่าถ้าทั้งสองคนได้พูดคุยใกล้ชิดกันบ่อยๆอาจจะเริ่มมีใจให้กันแต่ว่าจากที่ดูภาพตรงหน้าแล้วกลับไม่มีวี่แววใดๆเลยเฮ้อน่าหงุดหงิดใจเหลือเกิน แต่อย่างไรก็ตามประมุขตระกูลเปิงก็รู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเร่งรีบไม่ได้ทุกอย่างควรเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เพื่อจะได้ไม่ทำให้สาวน้อยรำคาญไม่เช่นนั้นนอกจากจะขโมยไก่ไม่ได้ยังจะเสียข้าวสารอีกกำมือไปเสียเปล่าๆอาหารมื้อนี้แม้ว่าตระกูลเจ้าและตระกูลไปจะมีเจตนาของตัวเองแต่โดยรวมแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ทำให้บรรยากาศในงานไม่ดีแต่อย่างใดแขกและเจ้าภาพต่างฉลองกันกลมเกลียวอย่างมีความสุข อาหารของภัตตาคารชิ่งเฟิ่งนั้นแปลกใหม่และล้วนมีรสชาติล้ำเลิศส่วนสุรานั้นเป็นสุราธัญพืชที่กู้เยี่ยนำออกมาจากห้วงมิติแน่นอนว่ารสชาติย่อมโดดเด่นดื่มง่ายและไม่ทำให้ปวดหัวจวินฉีเฉิง ไปจือไปจีเจียงเทียนเทียนทันสีไทยจนใบหน้าหล่อเหลาขึ้นสีแดงระเรื่อยืนก็ยืนไม่ตรงตัวอ่อนปวกปียกไปหมด ท่านแม่ทัพผู้เฒ่าชูเอ่ยชื่นชมสุราไม่ขาดปากเมื่อได้ยินว่าในอนาคตโรงกลั่นสุราของตระกูลกู้จะกลั่นสุราเช่นนี้ออกมาเขาก็ตัดสินใจสั่งล่วงหน้าไว้ก่อน100โหล เพื่อมอบเป็นรางวัลแก่เหล่าทหารในกองทัพถึงแม้ว่าจะไม่สามารถดื่มสุราได้ในช่วงทำสงครามแต่ก็สามารถเก็บไว้ดื่มในเวลาว่างได้สุราแปลกใหม่รสดีเช่นนี้ย่อมต้องถูกใจเหล่าทหารเป็นแน่ กู้เยี่ยมอบสุรยาเข้มข้น2 ขวดให้แก่ท่านแม่ทัพผู้เฒ่าเพื่อบำรุงร่างกายซึ่งทำให้ท่านแม่ทัพผู้เฒ่าดีใจมากจนแทบจะเอ่ยปากขอรับแม่สาวน้อยคนนี้เป็นหลานสาวของตัวเองท่านผู้เฒ่าใช้ยาของนางอย่างเคร่งครัด ทำให้โรคไขข้ออักเสบที่ขาซึ่งมักจะปวดเป็นประจำดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหน้าหนาวอาการก็ไม่กำเริบอีกเลย อาการบาดเจ็บที่หลงเหลือจากสงครามในอดีตที่ทำให้ร่างกายทรุดโทรมลงเรื่อยๆพอดื่มสุรยานี้เข้าไปก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากดื่มสุรยานี้เป็นเวลากว่าครึ่งปีเขาก็แทบจะหายเป็นปลิดทิ้ง ขณะที่เขากำลังคิดว่าควรจะเอ่ยปากขออย่างไรดีแม่สาวน้อยก็มอบมันให้แก่เขาด้วยตนเองเสียก่อน แม่ทัพผู้เฒ่าชูตบบ่าของกู้เซียวแรงๆและชมเชยเขาว่ามีหลานสาวที่ประเสริฐซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำเอากู้เซียวหน้าแดงไปหมดและก็รู้สึกภูมิใจมากด้วยเช่นกัน ฉูมู่เฟิ่งมองไปที่ดวงตาของกู้เย่ที่คล้ายกับดวงตาของท่านแม่ของเขาเขาเดินไปและกล่าวขอบคุณนางอย่างจริงจังขอบคุณนางและอาจารย์ของนางที่ช่วยพี่ชายคนโตของเขา ขอบคุณสุรยาที่ทำให้สุขภาพของท่านตาของเขาดีขึ้นนอกจากนี้ยังต้องขอบคุณนางที่มอบยานวดน้ำมันให้พี่ชายใหญ่ของเขานำมันกลับไปยังเมืองหลวง ข้อมือด้านขวาของท่านพ่อที่ได้รับบาดเจ็บพอใช้ยานวดน้ำมันไปครึ่งปีตอนนี้ก็สามารถจับปากกาเขียนหนังสือได้แล้ว ต้องให้บิดาที่เริ่มแก่ชราไปประจำการอยู่ที่ชายแดนแต่ตัวเองกลับทำได้แค่อยู่ในเมืองหลวงทำตัวเป็นคุณชายเอ้อระเหลอยชายไปวันๆฉูมู่เฟิงรู้ดีว่าภายในใจของบิดาของเขานั้นรู้สึกละอายเสียดาย และรู้สึกผิดเป็นอย่างมากเมื่อมีความหวังว่าข้อมือจะหายเป็นปกติความทะเยอทะยานในหัวใจของเขาจึงถูกจุดขึ้นนออีกครั้งรอคอยว่าวันหนึ่งจะได้ถือหอกยาวลงสนามรบไปสังหารศัตรูให้สิ้นอีกครั้ง ประมุขตระกูลไปที่รับฟังอย่างเงียบๆอยู่ด้านข้างก็ได้รับโอกาสทางการค้าไปด้วยหลังจากที่ตระกูลจวินและตระกูลฉูกลับไปแล้วเขาก็มาหาแม่นางน้อยแล้วเอ่ยถามเกี่ยวกับเรื่องสุรยาและยานวดน้ำมัน ประมุขตระกูลเจ้าเองก็สนใจเรื่องนี้เช่นกันจึงรอฟังคำตอบจากกู้เย่อย่างเงียบๆ กู้เย่มอบเหล้าขาว2 ขวดให้พวกเขาและพูดด้วยรอยยิ้มว่าไม่ต้องกังวลไปสุรายาเป็นเอกลักษณ์ของโรงกลั่นสุราของเราถึงเวลานั้นข้าจะมอบสิทธิพิเศษส่งมอบให้พวกท่านทั้งสองก่อนใคร ส่วนยานวดน้ำมันรอจนกว่าปริมาณการผลิตของโรงผลิตยาเข้าที่เข้าทางแล้วข้าจะฝึกอบรมคนงานสักกลุ่มหนึ่งเพื่อทำยาภายนอกโดยเฉพาะ ยาผงจินชวงในท้องตลาดโดยทั่วไปมีประสิทธิภาพในการห้ามเลือดและต้านการอักเสบชาติภพก่อนมักต้องเผชิญกับสัตว์กลายพันธุ์ที่ดุร้ายการบาดเจ็บจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นนางจึงปรับปรุงยาหวินหนานไปเย่าซึ่งมีผลประสิทธิภาพในการห้ามเลือดลดบวมต้านการอักเสบและบรรเทาอาการปวดได้ดีกว่า นอกจากนี้ยังเร่งการสมานแผลได้ดีนางเตรียมที่จะลงทุนการผลิตเพื่อจัดหาให้กองทัพทหารโดยเฉพาะ สำหรับยานวดน้ำมันที่ใช้สำหรับบรรเทาอาการไขข้ออักเสบดูเหมือนว่าแนวโน้มของตลาดในปัจจุบันจะค่อนข้างดีฉะนั้นนางจะค่อยๆผลิตออกมาทีละรอบ เหตุการณ์มอบสุราที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดผลใดๆนี้กลับทำให้ทั้งโรงงานผลิตยาและโรงกลั่นสุราต่างได้คำสั่งซื้อใหม่เข้ามาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่คาดหวังมาก่อน สิ่งที่ทำให้กู้เย่ดีใจมากกว่าเดิมก็คือตอนที่จวินหยงหลัวกำลังจะจากไปเขากำชับกับนางโดยเฉพาะว่าให้ไปหาเขาที่ตระกูลจวินบ่อยๆเพราะเหล่าฮูหยินและเสี่ยวฉีสวี่คิดถึงนางมากๆเมื่อตอนฤดูหนาวเสี่ยวฉีสวี่เล่นซนจนป่วยเขาจึงให้ยาเด็กที่นางมอบไว้ให้เด็กน้อยกินจนหายดี เจ้าตัวเล็กนั่นเดี๋ยวนี้เวลาไอจามขึ้นมาก็ร่ำร้องจะดื่มแต่ยาหวานบางครั้งถึงขนาดแกล้งไอเพื่อที่จะได้กินยาอย่าดูถูกเด็กอายุ5 ขวบเด็กบางคนก็มีเล่ห์เหลี่ยมแต่เล็กแต่น้อยและด้วยเหตุนี้ ถึงแม้ว่ากู้เย่จะมาอยู่เมืองเหียนเหยียนเฉียนกว่าครึ่งปีแล้วแต่เสี่ยวชีสวี่ก็ยังคงคิดถึงพี่สาวที่ทำให้เขาหลุดพ้นจากยาขมๆอยู่เสมอ2 วันต่อมากู้เย่เตรียมของขวัญไปเยี่ยมเรือนตระกูลจวินโดยมีท่านปู่ไปเป็นเพื่อนของขวัญที่มอบให้นอกจากจะมีขนมต่างๆที่ทำขึ้นเองแล้วยังมียาเม็ดบำรุงร่างกายที่ปรุงเองอีกด้วย นางมอบชานหลงหวันให้แก่เหล่าหูหยินคนละ1 ขวดเพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายบำรุงลมปราณและเลือดและชะละความแก่ทั้งยังมอบอูจีไปเฟิ่งหวันให้แก่หูหยิน เนื่องจากฮูหยินมีลูกถึง5 คนพลังปราณลำปราณและเลือดของนางย่อมอ่อนแอลงนอกจากนี้ก็ยังโรคต่างๆของผู้หญิงที่ต้องระมัดระวัง ยาเม็ดนี้จึงเหมาะสำหรับนางสำหรับท่านย่าเป็นยาวี่ลู่อย่างเหยียนหวานซึ่งช่วยบำรุงผิวพรรณ ปรับผิวให้ขาวใสและฟื้นฟูผิวให้อ่อนเยาว์ผลลัพธ์บอกได้เลยว่าน่าทึ่งมากๆเดิมทีการให้ยาแก่ผู้อื่นเป็นสิ่งต้องแต่ว่าเมื่อยาเม็ดถือกำเนิดขึ้นมาเม็ดยาเม็ดหนึ่งก็เกือบพันตำลึงแล้ว และที่สำคัญมันมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากยาหายากเช่นนี้มอบให้เป็นของขวัญไม่ว่าจะเป็นผู้รับหรือผู้ให้ก็ถือเป็นเรื่องดี ดังนั้นเมื่อสตรีทั้ง3รุ่นของตระกูลจวินได้รับของขวัญจากกู้เยี่ยใบหน้าของพวกนางจึงประดับไปด้วยรอยยิ้มที่มาจากใจจริงโดยเฉพาะฮูหยินนางร่างกายไม่แข็งแรงมักจะป่วยออดออดแอดดะ ต้องคอยดื่มยาเพื่อบำรุงร่างกายครั้งก่อนหมอประจำตระกูลจวินมาตรวจชีพจรให้นางและบอกว่ายาอูจีไปเฟิ่งหวัดนอของจี้หมินถังนั้นเหมาะกับการรักษานาง นางดีใจมากที่ในที่สุดก็ได้เป็นอิสระจากยาต้มการดื่มยาต้มมานานกว่า10 ปีกระทบการรับรู้รสของนางถึงขนาดที่กินอะไรก็ไม่ได้รสชาติ แต่ตอนที่นางสั่งให้คนไปหาซื้อนี้มันกลับถูกขายไปจนหมดแล้วหาอย่างไรก็หาไม่ได้ทำให้นางรู้สึกหดหู่มาก โชคดีที่พี่สะใภ้ของรีบไปชิงซื้อมาเก็บไว้ขวดหนึ่งตั้งแต่เนิ่นๆพี่สะใภ้ปฏิบัติต่อนางเหมือนเป็นน้องสาวขององค์ตัวเองและรู้ดีว่าอาการป่วยของนางเป็นอย่างไรหลังจากซื้อยามาแล้วก็มีน้ำใจแบ่งมาให้นางครึ่งขวด ครึ่งขวดมีเพียง5 เม็ดหลังจากที่นางกินไปเพียง3 เม็ดอาการเลือดลมจางในร่างกายก็ดีขึ้นมีเรี่ยวแรงมากขึ้นเดินรอบสวนดอกไม้ก็ไม่รู้สึกเวียนหัวหรือหมดแรงอีกเลย